แอนภัททิรา เปลี่ยนลุคใหม่สวยเกินต้าน ชาคริตอดใจไม่ไหว ส่งจุ๊บให้เมียรัวๆ เปลี่ยนอินสตาแกรมให้เป็นโรงงานน้ำตาลไปซะอย่างนั้น สำหรับคู่สามีภรรยาซุปตา แอนภัททิราและชาคริตแย้มนาม ทั้งนี้ก็เพราะว่าภาพถ่ายล่าสุดที่แอนภัททิราได้นำมาอวดแฟนๆในโลกโซเชียล หลังจากที่ออกไปทำกิจกรรมโปรดของสาวๆทั่วโลก อย่างการทำผมเพื่อเปลี่ยนลุคใหม่ มอบความสุขเล็กๆน้อยๆเป็นรางวัลให้กับตัวเอง ซึ่งลุคนี้เจ้าตัวนอกจากจะสวยละมุนสมวัย แถมสีผมใหม่ก็ยังเข้ากับใบหน้าหวานๆอย่างลงตัว แล้วแคปชั่นที่แอนภัททิราเขียนประกอบใต้ภาพ ก็ยังดูปลื้มอกปลื้มใจกับลุคนี้เป็นเอามากๆ ถึงขนาดใช้สัญลักษณ์อีโมจิร่ำไห้ หลั่งน้ำตาแห่งความปลื้มปริ่มกันเลยทีเดียว แต่ที่พีคไปกว่านั้นก็คงจะหนีไม่พ้นคอมเมนต์จากสามีรูปหล่อชาคริตแย้มนาม ที่ดูจะถูกอกถูกใจลุคใหม่ของศรีภรรยาหนักมากไม่แพ้กัน เพราะเจ้าตัวนั้นเล่นเข้ามาส่งสัญลักษณ์อีโมจิจุ๊บจุ๊บรัวๆ โชว์ความหวานออกสื่อกันไปเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ